Where are we going?
ไปต่างจังหวัด
Where?
เขาเขียว
อู้เขาเขียวอยู่จังหวัดอะไรลูก
ไม่รู้ครับ
ระระยอง เอ๊ะ หรือชลบุรีเนี่ยแหละลูก อันนี้คือเป็นทริปแบบฉุกละหุกใช่ไหม ไม่ได้ plan ล่วงหน้าเท่าไหร่ใช่ไหมลูก
อือหือครับ
อืม พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ตรงนี้เป็นโซนที่ให้ซื้อตั๋วนะครับ ค่าผ่านประตูสวนสัตว์ผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เด็กสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า สามสิบ บาทเอง มีขอ สามสิบ บาทหน่อยลูก ค่าตั๋ว
ไม่มี
อ้าว งั้นน้องเชสก็เข้าไม่ได้ แล้วทำไมต้องป๊าป๊าต้องจ่ายอ่ะ
พ่อป๋าคือพ่อ
แล้วทำไมลูกไม่ต้องจ่ายบ้างอ่ะลูก
เพราะฉันไม่มีเงิน
ฉันมีเงินนี่ฉันไม่ได้เอามา
ใช่
ขอบคุณครับ ทำไมเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็ไม่รู้ ตอนแรกนึกว่าเด็กจะ สามสิบ บาท แต่ว่าอันนี้เหมือนเด็ก ยี่สิบ ผู้ใหญ่ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ อันนี้เขาคิดเขาเคยคิดเป็นนี่อ่ะเขาจะบอกว่าค่ารถ แปดสิบ บาท ค่าผู้ใหญ่ เจ็ดสิบห้า บาท แล้วก็เด็ก สิบห้า บาท รวมกันเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เรากำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
รออยู่ครับ
ยังรออยู่อีกเหรอเนี่ย รออะไรอ่ะ
รอรถครับ
รอนานยัง
นานมากครับ
นานมากเบื่อยังลูก
ยังไม่เบื่อมาก
แล้วเราจะเดินไปเลยไหมไม่ต้องรอละ
ไม่
เพราะว่าอะไร
ไม่
เมื่อย เมื่อยเหรอลูก ยังไม่ได้ได้ได้เดินเลย รู้ได้ไงว่าเมื่อย
ก็ชิดมือ
เมื่อยแล้วเหรอ
อือฮึ
อะ แล้วเมื่อกี้กินอะไรไป
เมื่อกี้กินไอติมไป
อร่อยไหมครับ
อร่อย
กินรสอะไรไปครับลูก
รสแตงโม
อร่อยเหรอ แล้วทำไมเมื่อกี้เหม็นแบ่งป๊าป๊าเลยอ่ะ
เพราะมันอร่อยเกิน
ใจร้าย เพราะว่ามันอร่อยเกิน
ใจดี
ใจดี อีกแป๊บหนึ่งนะลูก เดี๋ยวได้ไปแล้วนะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้รถแล้วนะครับ หลังจากที่รอมา น่าจะครึ่งชั่วโมงเลยโอ้ยแต่ขับรถแล้วก็แบบเย็นสบายดีนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูว่า มีสัตว์อะไรอยู่ แถวนี้บ้าง เดี๋ยวไปเลย เฮ้ย เดี๋ยวจะเพนกวินจะออกมาเหรอ เร็ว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 
บนด้านในได้เลยนะคะแต่ว่าต้องระมัดระวังนะคะข้าวของของท่านที่มากับรถด้วยนะคะเพราะว่า
ร้อนไหมลูก แต่โชคดีที่มีหมวกใช่ไหมครับ
ที่สวนสัตว์อาจจะมีลิงป่า
หมวกของอะไรอ่ะทำไมสวยจังอ่ะ
นะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านระมัดระวังนะคะ
ของป๊าป๊าคืออะไรของแบรนด์อะไรลูก
ในส่วนของลิงป่าด้วยนั่นเองนะคะ
โอ้ดีมากๆเลยใช่ไหมครับลูก ไหนขายของหน่อยสิ ฮะ ไหนเชฟทำหน้าเต่าอันดาบ้าทีนี้ นี่เหรอหน้าหน้าเต่า
ตอนนี้เรากำลังจะ ไปอีกโซนหนึ่งนะครับ ตอนนี้อากาศเย็นสบายนะครับ เดี๋ยวผมขอจับก่อน เดี๋ยวดู
อ๋อผิดคันเหรอครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
จมจมผิดคน
เชฟเชฟนั่งก่อนเชฟนั่งก่อนเชฟไปหลบตรงนู้น บอกว่าเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้ป๊า เอารถผิดคันครับ
อ๋อผิดคันเหรอครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อผิดคันเหรอครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เมื่อกี้ป๊าขับรถผิดรถ
เกิดอะไรขึ้น ขับรถผิดคันใช่ไหมเกือบแล้วเกือบโดนขโมยไปแล้ว โอเค อ่ามีนกเขาใหญ่เดี๋ยวป้าไปดูใน ตอนนี้ก็เสร็จจากสวนสัตว์เขาเขียวแล้วก็เดิน เพลินมากอยู่ไปประมาณสามชั่วโมงก็ออกมาก่อนที่จะปิดซึ่งเอาจริงจะเดินเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับก็มันมีโซนให้เดินเยอะแต่ว่าช่วงนี้เหมือนมันมีปิดไปไปหลายโซนเหมือนกันโซนออสเตรเลีย ประมาณ สองสาม โซนที่เข้าไม่ได้ นะที่เขาปิดไว้ก็อาจจะเป็นผลกระทบจากโควิดแต่วันนี้ก็คนเยอะมาก ถ้าไม่มีรถกอล์ฟนี่ตายแน่นอนแล้วก็ ตอนนี้ก็ไม่อยู่บนรถแล้วนะครับเมื่อกี้แบตหมดกลางคันก็ตอนนี้สภาพน้องเชสก็นี่เป็นอย่างที่เห็น สลบเหมือดเรียบร้อยหลับและกรนด้วยตอนนี้ก็กำลังจะไปโรงแรม ก็ ทั้งหิวแล้วก็ง่วงไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีก็คิดว่าเดี๋ยวไปเช็คอินแล้วถ้าเกิดโรงแรมมันดูน่ากินก็คงกินที่โรงแรม พักแล้วก็นอนยาวๆไปเลยทีเดียวนะก็เดี๋ยว มาถ่ายโรงแรมตอนเช็คอินให้ดูว่าเอ้ยมันสวยมากน้อยแค่ไหนละกัน โอ้ไฟติดแล้ว พาทัวร์หน่อยครับ ไหนมีอะไรบ้าง
มีห้องน้ำ
อ่าเชฟพาไปเลยแล้วพูดใส่กล้องด้วยเชฟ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 
ส้วมครับ
อ๋อส้วมครับ
มีกดด้วย
อ๋อส้วมอัตโนมัติเหมือนญี่ปุ่นเลย
แล้วก็มี
แล้วนี่อะไร โอ้อ่างอาบน้ำอ่างอาบน้ำกับกับห้องนอนเป็นกระจก สามารถเห็นกันได้ด้วย ว้าวโรแมนติกมากๆอ่ะไหนมีอะไรอีก ฮะ อุ้ยเตียงใหญ่เนาะ ใช่ป่ะ เออน้องเชสไม่ต้องดิ้นมาชนป๊าป๊าแล้ว อันไหนพาไปดูวิวหน่อยสิลูก วิวสวยไหมครับ อ่ะมีทีวีมีทีวี
แล้วก็มีเตียงอีก
โอ้ยมีเตียงอีกเตียงหนึ่งด้วย อ่ะงั้นเชสนอนตรงนี้แล้วกันป๊านอนเตียงโอเคป่ะ
โอเค
โอเคไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
จะกินตกใจ
โอ้กิ้งตกไปได้เหรอไม่เป็นไรหรอกไม่ตกหรอกไหนไหนพาดูวิวหน่อยชมวิวหน่อยชมวิว โอ้โห สวยมาก เฮ้ยวิวสวยจริง ได้อยู่ได้อยู่คือไม่ติดทะเลนะครับแต่ว่า มองเห็นทะเล แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันครับ
เรากำลังจะไป โรบินสัน
ไปโรบินสันเหรอลูก โอเคไปทำอะไรครับ
ไปกินข้าวค่ะ
โอเคก็วันนี้ก็น่าจะแค่นี้นะเดี๋ยวเราไปกินข้าวเสร็จแล้วกลับมาทำการบ้านอาบน้ำนอนโอเคปะ อ่าอ่าวันนี้ลาเพื่อนๆละวันนี้เราจะไปแล้วปิดกล้องต้องทำยังไงบ้าง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
โอเคโอเคบ๊ายบายจ้าลูก
ห้ามกด dislike นะคะ
โอเคครับ
ห้าม
ครับ
ห้าม
ครับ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 
ห้าม ห้าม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 